I took my time, I never touched. When you danced, you teased me all night.
สวัสดีค่ะ อยู่กับแอนพระสาธุนะคะ ตอนนี้ก็กำลังวุ่นวายกับนี่ แกะซองอยู่ เยอะแยะเลย วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมเกี่ยวกับเหรียญประทับบัลลังก์ปี 2539 หรืออีกเหรียญหนึ่งที่ใครๆรู้จักกันในนามของเหรียญอาร์มนั่นเองนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร คอยติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ
เหรียญประทับบัลลังก์หรือมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าเหรียญทรงเสมาหรือเหรียญอาร์มเป็นเหรียญที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมฉลองครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีในวันที่ 9 มิถุนายน 2539 เหรียญอาร์มนี้จัดสร้างโดยกระทรวงมหาดไทยมีรูปทรงใบเสมามีหูด้านหน้าเป็นพระบรมสาทิสลักษณ์ประทับเหนือพระที่นั่งพุทธตาลกัญจนสิงหาหรืออีกชื่อหนึ่งคือพระที่นั่งราชยานพุทธตาลทองทับด้วยไม้สักและแกะสลักลายหุ้มทองทั้งองค์ ผู้จัดสร้างได้นำเนื้อชนวนมวลสารโลหะจากพิธีสำคัญเช่นชนวนโลหะพระกิ่งดำรงราชานุภาพในงาน 100 ปีกระทรวงมหาดไทยปี 2533 และชนวนโลหะพระนิโรคันตรายที่จัดสร้างเพื่อน้อมเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2538 นอกจากนี้ยังได้รวบรวมแผ่นจานอาคมจากพระเกจิอาจารย์ทุกภาคทั่วประเทศ และเคยมีประสบการณ์อันโด่งดังมาแล้วในด้านแคล้วคลาดของทหารและตำรวจ ทั้งนี้สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงประกอบพิธีเจริญจิตภาวนาด้วยพระองค์เองณพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารอีกด้วย การจัดสร้างนั้นจะมีทั้งหมด 3 เนื้อคือ เนื้อทอง เนื้อเงินขัดเงา และเนื้ออัลปาก้า บล็อกที่จัดสร้างจะมีแบบกระบี่สั้นและกระบี่ยาวนะคะ สำหรับแบบกระบี่ยาวนั้น ปลายกระบี่จะยาวลงมาถึงตัวอักษรหอหีบ ส่วนกระบี่สั้นนั้นจะไม่ชิดตัวอักษรด้านล่าง สำหรับบล็อกนิยมก็คือบล็อกที่สำนักกษาปณ์ผลิตเองแกะเอง โดยช่างหลวงฝีมือดีประณีต คมชัด สวยงาม รายละเอียดมีความสมบูรณ์ครบถ้วน ให้สังเกตที่ปลายกระบี่นะคะ จะมีปลอกเป็นรูปตัวยูสวมที่ปลายกระบี่ทั้งแบบกระบี่สั้นแล้วก็กระบี่ยาว นอกจากจะสังเกตที่ปลอกปลายกระบี่แล้วนะคะ บล็อกนิยมจะมีพระเนตรและพระเกศาที่ชัดเจน เส้นพระเกศาจะเป็นริ้วๆร่องลึกพริ้วสวัยเป็นเส้น ส้นเท้าจะชิดกัน ตรงฐานพระที่นั่งก็จะมีเม็ดไข่ปลา 5 เม็ด ส่วนบล็อกธรรมดาจะมี 6 เม็ดนะคะ และฉลองพระองค์นั้นจะคมชัดมากกว่าแบบบล็อกธรรมดามากค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญพิมพ์กระบี่ยาวไม่มีปลอกนะคะ จะสังเกตว่าเครื่องราชจะไม่ชัดเท่าแบบมีปลอก แล้วก็ผมพระเกศาค่ะ ก็จะไม่ชัดเป็นร่องเป็นริ้วๆนะคะ จะสังเกตได้ง่าย
ยังมีเรื่องราวเหรียญต่างๆอีกมากมาย ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย